วันนี้เราจะพา การกำเนิดของ 303 อะไรอ่านไม่ออก มาดูกันนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สกายวอล ใน Minecraft ซึ่งในวันนี้ เราจะกำเนิดสกายวอลไปกัน นี่ กล่องบ้ารู้มีแสงนวับปั๊บด้วย โอ้ยเด็กกดไป มาลุ้นกันเขาได้อะไรวะ เอ้ยจะได้อะไรอะไรอะไร คนได้ อะไรมัน โอ้โห มีใครอยู่ไหม มีนะ อย่าขอให้มีไม่ให้ใครเห็นนะ อ่ะสายย่อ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  เดเดแต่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  สวัสดีทุกท่านวันนี้เร็วนะดิเกมสกายวอลสกายวอลก็ไปทุกที่แหละ นี่ที่ไหนน่ะ เดี๋ยวนะอันมัน303เฮ้ยไอ้น้องมาผิดที่แล้วล่ะ ตายแน่ เอ้ยทำไมต้องยิงผมด้วยครับ โอ้ทำไมอากาศดีจังเลยอ่ะเพื่อน เฮ้ยอะไรน่ะ ทำไมมัน ไหนฉันกำเนิดแล้ว เฮ้ยนั่นมันอี303อี302ฉันมีปืนสลามแล้วเดี๋ยวสลามเป็นเอื้อไอ้ระวังนี่ โอ้ยก็ต้องกินโอ้ ก็เริ่มกินข้าวอยู่เลย แกอยู่ไหน นี่น่ะไม่ฉันไม่เกิดให้แกหรอกนี่โอ้ยเจ็บโอ้ย เฮ้ยนั่นมัน หาต้องการไม้ตึกฉันกลายเป็นไม้เลย นี่ติงโดนใช่ไหม เอามาเลยฉันนี่แมวแมวบ้านตะเป้ดิโอ้ยนี่ดรอปเลย ยิงแมวไปตึกดิว แมวเอ้ย ฉันคือ303มีคนตายอย่างแน่นอนเอื้อตายเลย เออฉันไม่เกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย โอ้ยไอ้หูฉันรอแกมานานละทำไมแกในนั้นได้ฉันจะฆ่าแกไงน้องแกขังจะเป็นทำไมให้จะขังแกทำไมไม่หาปะเอื้อ โอ้ย มันนี่นะต่อยไก่ไปเลยไม่ใช่ไก่นะ นี่นะฉันจะฆ่าแก โกโก้โล นี่ปืนระเบิดไอ้อะไรปืนระเบิด ว้าวดีละนี่น้ำป้องกัน มาเลยมาต้องเซ่ นี่ คุมะโอ้ไม่โดนนี่นะต่อยแม่งเหลือ ฉันมีพลังไฟนะไฟ ไงเพื่อน โอ้ยเอางี้ใช่ไหม ได้ ฉันจะปึ้งนี่แน่ ตรงแปลงร่าง โอ้เป็นหมาเป็นสัตว์เป็นแมวก็ได้นะ เฮ้ย ฉันมาผิดที่แล้ว ฉันกลายเป็น อะไรจำไม่ได้ เราจะฆ่าแก ด้วยการ นี่ฉันจะเอาบล็อกหนึ่งต่อยแกตึกอ้วไปโดนล็อกนี่หรอก ไม่เจ็บ ฉันจะฆ่าแกโดยเดินเข้าไปใกล้ๆไม่แน่ให้มันเลื่อนซะลื่นตายหัวแตก โอ้ยผมไม่ดูถ่ายทอดสด ผมจะดูนี่ก่อนโทษทีน่าจะเอาสาย เจ้าตาย อะไรครับเจ้านาย อ๋อพูดได้ก็เลยละไปจากการเจ้าหมอนั่นซะ ได้เหรออะไรอ่ะ อ๋อ มัน กระต่ายน่ารักเหลือเกิน ฉันไม่คุยกับแกหรอก โอ้ยชิบหายแล้ว จงเริ่มเลย เฮ้ยอะไรยิงวะเนี่ย หาที่สลามใส่แกแล้วกันนะ เฮ้ยฉันมีไม้พิเศษ เหมือนฉันหายตัวแบบมือ เฮ้ยมันหายไปไหนแล้ว อย่าบอกนะว่า เกลือ เฮ้ยฉันคือ Enderman ฉันเห็นทุกอย่าง ไม่ทั้งบาปของนี้เฮ้ย Enderman ไปไหนล่ะฮะนี่ Enderman นี่ นี่แหละ นี่หายตัวตึกเนาะโอ้หายตัวถึงนี่เลย ก็ว่าได้กันไอ้น่ะ โอ้ย แกตาย โอ้ย รถล้มทำไมเนี่ยอะไรวะ อะไรข้างบนอ่ะ กล้าดียังไงมาฆ่าเพื่อนฉัน อ๋อฉันกล้าดีฉันกล้าดีฉันมีไฟ น้ำแข็ง กึ่ง พลังอะไรเนี่ย พลังไฟเฟย ไม่สู้กัน มันอยู่ตรงไหนเนี่ย เอาอาวุธติดตัวนี่คือปลาพิเศษ อ้าวไฟกับน้ำแข็งสู้กัน ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวจะระเบิดเอา โอ้ย โอ้71ออกมาแล้วโอ้ยโอ้ยเพราะอะไรเนี่ยตายละ พลังไฟเฟยนี่ใส่เกาะ ทหารไปตามหามันแป๊บ โอ้โหเสียไม่น่าจ้างเลย นี่จะกำไม่ตายเลยนี่ เร็วๆนี่หลบทันนี่นี่ นี่นะ โอ้ยเจ็บ ไปจับมัน รับทราบ เฮ้ยเด็กดึงก่อนละ เด็กดึงไปไหนเรา เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย เขาเหมือนเคยตรงนี้เลย เฮ้ย นี่มัน เฮ้ยเจ้าอะไรแบบโอ้ยสัตว์บ้าแล้วน่ะ เขาวิ่งหนีมาละ เดอะแฟต นี่คือเดอะแฟต โอ้โหเดินชนเสา สมหน้า เฮ้ยกูบินได้โอ้ย บินนานจังเลย เขาได้ยินวันนี้วินนั่นไง303จะฆ่าเพื่อนฉันได้ยังไงนี่เนี่ยมาเอาไปกินอ้อยตึกโอ้ยตายเลย เฮ้ยนั่นมัน เมื่อ203ฉันจะไปฆ่ามันเอง เอ๊ะไปฆ่ามันด้วยอะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่า ขอดูเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ ขอ ดูเวลา ยังไม่ถึงนะ ดูต่อ เอ้ย จะตายนะเอ้ยฉันตื่น ฉันจะอะไร ฉันคือหมูอุดอุด อุดดีเดียอูดโอ้โหฉันกดตกเลยเนี่ย นายตกทุกที่แหละไม่นะ ฉันกระโดดข้ามได้นี่ ฉันจะช่วยเพื่อนฉันโดยการสไปเดอร์แมนเอ้ยไม่ใช่สิแบ็คแมนฮ่าฉันแบ็คแมน ฉันจะเกี่ยวตัวแก เกี่ยวจนทำไม่ได้หรอกนะ เฮ้ยอุดอุดเฮ้ยอะไรนะ เฮ้ยอะไรมา เขาว่ากันได้ไงจะ303ไม่มีทิศทางแล้ว ฉันมีทิศทางอยู่ขี้แตก โอ้ยอะไรขี้เหม็นจังมาเลย ขี้ของฉันมันเหม็นไหมล่ะ อ๋อ มัน ฉันจะเก็บของแก อย่าเก็บของฉันนะ นี่ฉันได้มาแล้ว นี่ ฉันจะเอาของแกมาให้หมด จงของออกมา ย แค่เนี้ยทำไมมีน้อยจังอ่ะโอ้โหกูมีแค่นั้นเอือ พอดี ทางนี้ใช่ไหม TP303 อ๋อ และตอนนี้เขาก็อยู่อย่างปลอดภัย และในที่นี้ ก็จะเป็นที่สงบสุขที่มี303มายุ่งเกี่ยว แถมดูสิยังเป็นเหมือนเดิม สดใสปัจจุบันมาก ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ นี่ 10 นาฬิกานะ 10 นาฬิกาบ้านเธอสิ บ๊ายบาย เอ้ย ทำไมไม่ไปอ่ะ ไปสิ